อ่ะเดี๋ยวเราจะมาทำจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงกันนะคะ เพื่อที่จะไว้บำรุงพืชนั่นเองนะคะ แนะนำน้ำที่ใช้นะคะ ควรจะเป็นไม่ควรเป็นน้ำประปานะคะ อาจจะใช้เป็นน้ำฝนที่เรารองทิ้งไว้รองเก็บไว้นั่นเองนะคะ หรือไม่ก็เป็นน้ำประปาที่ทิ้งไว้เจ็ดวันเพื่อให้คลอรีนมันหมดไปจากน้ำนะคะ อันนี้ใส่ใช้น้ำจากบ่อปลาค่ะ เพราะก็เป็นน้ำไม่มีคลอรีนนะคะ อันนี้เราไปทำเนี่ยมันจะทำให้แดงแดงได้ดีกว่าน้ำประปาค่ะ ค่ะ หลังจากที่เราเตรียมน้ำเสร็จนะคะ เราก็มาดูวัด อุปกรณ์ที่เราต้องใช้นะคะ ว่ามี วัตถุอะไรบ้างนะคะ ก็จะมีไข่ไก่สามฟองนะคะ เป็นไข่เป็ดหรือไข่ไก่ก็ได้นะคะ แล้วก็กะปินะคะ กะปิเคยสดนะคะ ใช้แค่หนึ่งช้อนโต๊ะค่ะ แล้วก็ผงชูรสนะคะ ใช้สามช้อนโต๊ะค่ะ อันดับแรกนะคะ ตอกไข่ลงไปเลยค่ะ สามฟองนะคะ ใส่ลงไปค่ะ ค่ะ หลังจากตอกไข่ครบสามฟองแล้วนะคะ ก็ใส่ผงชูรสเข้าไปอีก สามช้อนโต๊ะค่ะ นี่นะคะ เดี๋ยวเราจะคนให้เข้ากันค่ะ สอง แล้วก็สามค่ะ นี่คือการทำจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนะคะ หลังจากนั้นก็จะเป็นกะปิเคยค่ะ อีกหนึ่งช้อนโต๊ะนะคะ นี่ค่ะ แล้วก็คนทุกอย่างให้เข้ากันเลยนะคะ ตีไข่ค่ะ อันนี้ต้องใช้เวลานิดนึงนะคะ คนค่ะ ให้เข้ากันค่ะ นี่ค่ะ หลังจากที่เราคนตีจนทุกอย่างมันรวมเป็นเนื้อเดียวกันอย่างนี้แล้วนะคะ เราก็มาเติมใส่ในขวดเลยค่ะ ขวดละหนึ่งช้อนนะคะ แล้วเราก็ เตรียมเติมค่ะ ใส่เข้าไปไม่ต้องเยอะนะคะ ขวดละหนึ่งช้อนค่ะ นี่นะคะ ใส่ลงไปค่ะ ใส่ครบทุก นี่ค่ะ หลังจากที่เราใส่ครบทุกขวดแล้วนะคะ เราก็ปิดฝาเลยค่ะ ปิดฝาแล้วก็เขย่าค่ะ เขย่าไปเลยนะคะ นี่ค่ะ พอเขย่าแล้วก็จะได้เป็นน้ำขาวๆขุ่นๆแบบนี้นะคะ เอานำไปตากแดดค่ะ ตากแดด นี่ค่ะ แล้วก็เอามาตากแดดไว้แบบนี้นะคะ เดี๋ยวพอ สามสี่ วันเขาก็จะเริ่มแดงค่ะ แดงแล้วก็ทิ้งไว้หนึ่งเดือนนะคะ เราก็จะเริ่มเอาไปใช้ประโยชน์ได้นั่นเองค่ะ ค่ะ และนี่นะคะ ไซก็จะพามาดูนะคะ จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงที่ทำกันไว้นะคะ อันนี้ก็คือทิ้งไว้ได้ประมาณ สิบวันแล้วค่ะ สิบวันแล้วนะคะ นี่ค่ะ บางขวดเริ่ม เริ่มแดงแล้วนะคะ บางขวดนี่คือเริ่มแดงแล้ว แล้วก็จะมีบางขวดที่เขาจะออกสีชมพูชมพูก็คือเข้มขึ้นมานะคะ เราต้องมาคอยเขย่าให้เขาทุกวันนะคะ เพื่อเร่งให้จุลินทรีย์ในขวดเนี่ยทำงานค่ะ อยากจะบอกไว้ก่อนนะคะว่าทำเนี่ยไม่ได้หมายความว่าเราจะต้องได้แดงทุกขวดนะคะเนี่ยเห็นไหมคะอย่างของไซบางขวดก็ก็ไม่แดงนะคะบางขวดก็ไม่แดงค่ะ บางขวดก็จะออกชมพูชมพูแล้วนะคะแต่บางขวดก็จะแดงมากไปเลยคือมันแล้วแต่นะคะอันนี้เราก็ การันตีไม่ได้เนาะแต่ว่าอันนี้ก็คือที่ไซทำเนี่ยอันนี้ไซใช้ น้ำจากบ่อปลาคาร์ฟนะคะซึ่งเป็นน้ำที่ให้ออกซิเจนแล้วก็ใสค่ะไม่ใช่เป็นน้ำสกปรกอะไรนะคะก็จะบอกได้ว่าน้ำจากบ่อปลาคาร์ฟก็สามารถทำได้นั่นเองนะคะก็คือถ้าเราไม่มีน้ำคลองน้ำบึงหรือน้ำฝนนะคะอันนี้ไซก็เลยลองใช้น้ำจากบ่อปลาคาร์ฟก็ปรากฏว่าแดงนะคะนี่ค่ะเดี๋ยวให้ดูค่ะเห็นไหมคะ ขวดนี้แดงมากเลยนะคะ ทำพร้อมกันแล้วก็ทิ้งไว้เท่ากันนะคะสิบวันค่ะแต่ว่าก็ บางขวดก็แดงแล้วบางขวดก็ ออกชมพูอ่อนๆบางขวดก็ยังขาวอยู่เลยค่ะก็แล้วแต่นะคะอันนี้ เดี๋ยวรอดูต่อค่ะทิ้งไว้ประมาณสิบสี่วันค่ะก็น่าจะเริ่มแดงแดงกันมากขึ้นค่ะ